มาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากลพบุรี ถ้าเห็นดูใน Facebook
พี่พาย่อยมาขายให้ผม
ครับ
มารถอะไรเนี่ย
มารถตู้ครับ
แล้วนี่พระนี่ของใครของหลวงพ่อหรือของพี่เอง
อันนี้ของผมเองก็คือก็เก็บไว้ก็ไปช่วยท่านนะครับ
แต่ว่าจะเอาเงินไป ท่านเป็นอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่พระเป็นพ่อของพี่
ครับ เพราะว่าตอนนี้ใช้จ่ายไปเยอะพอสมควรแล้วพี่
เป็นอะไรครับ
เป็นมะเร็งที่ตับ
มะเร็งที่ตับ
ก็เลยวัดดวงดูว่าเออมาหาท่านตา
ไม่วัดหรอกมายังไงก็ต้องได้แหละแต่จะได้มากได้น้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างนี้พี่ พระย่อยเนี่ยตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่ขายได้ไม่กี่บาทหรอก
อืม
ผมตีให้พี่คร่าวๆก่อนได้ไหม
ครับ เดี๋ยวนิดนึง
มีอะไรอีกไหมมาเลยทีเดียวพี่ แล้วพี่ไม่ทำไมผมพี่ถึงมาหาผมอะก็คือหมายความว่า ขายมีเยอะแยะ
ก็
ใน YouTube ในอะไรพวกนี้
ผมดู Facebook แล้วผมเห็น
มันจะมีเยอะนะ
ผมดู Facebook แล้วผมเห็นก็ดูเลยมันสนุกดีมีทั้งน้องคน
ใช่เข้าใจครับ เข้าใจครับ
อ้วนๆน่ะชื่ออะไรไม่รู้
อ๋อน้องปาล์มเขาเรียนอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะดูน้องปาล์มเป็นหลัก
ครับ
ไป
อ๋อพี่ก็พ่อพี่เป็นพระเนาะ
ครับ
เราก็ดูแลกันไปยังมีชีวิตอยู่ดูแลกันไป อันนี้คืออะไรเอ่ย
เลทเพราะป่วย
เลทเพราะอะไรนะ
เพราะป่วย
เพราะกลวยโอเคมา อะไรเนี่ยอันนี้บูชาครู อย่างนี้ผมตีให้พี่ก่อนละกันคร่าวๆชุดนี้ 2,000 กัน
อืม
รู้ว่ามาไกลมาจากลพบุรี เข้าใจเจตนาของพี่อยู่แล้วครับผม
นะ ก็
เข้าใจเจตนาแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ผมซื้อให้พี่ 2,000 ก่อนนะ เดี๋ยวว่ากัน คือผมเข้าใจแหละเจตนาพี่มาแล้วก็ด้วยภาระที่มี
ครับ
คืออะไร
เพราะเอาว่า ยังไม่ขายก่อนก็ได้ใช่ไหม
ได้แต่ทีเนี้ยผมว่าผมมี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินทางกลับแล้ว
ไม่ใช่
ยังก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวรอที่กู้แบงค์
เอางี้พี่เอาอันนี้กลับเลยครับเก็บนะเก็บกลับ
ได้ ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ พี่เก็บกลับก่อนอันนี้เราพูด ผมว่า พระเนี่ยไม่ได้ อันนี้ผมฝากทำบุญกับหลวงพ่อด้วยแล้วกันดีไหม ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากพระเนี่ยเอาเก็บไว้ ผมฝากทำบุญให้หลวงพ่อด้วยนะ 3,000ฝากทำบุญ คิดมากครับบาง นี้หรอกพี่มันคือการช่วยเหลือกันเอาไว้ วันไหนดีๆค่อยมา ไอพี่ไม่ต้อง ทำไมเชื่อผมนะครับบางอย่างที่เงินทองอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับเงินทองทั้งหมดพี่บางอย่างที่ตีให้นี่คือการจริงแต่ที่ผมคิดในใจไว้อ่ะอยากทำบุญให้หลวงพ่ออยู่ นะ มากนะครับเอาเป็นว่าเนี้ยพี่ก่อนนะครับถ้าวันไหนพร้อมที่จะขายพี่ค่อยมาหาผมอีกทีนึงก็ได้แต่อันนี้ผมฝากทำบุญด้วยเผื่อที่ท่านจะได้ใช้จ่ายพวกค่าแพมเพิร์สนู่นนี่นั่นนะครับเอาฝากไว้ให้พี่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องมีนะสู้ๆสู้ๆพี่ ผมอยู่ในสถานะนี้มาก่อน ครับ ขอบคุณมากครับผมสถานะนี้มาก่อนพี่ ยินดีนะเข้ามา พี่ ฝาก นะครับเผื่อมีอะไรก็ติดไว้ พระนี่เก็บไว้ก่อนพระเนี่ยรู้ว่าหวงทำไมถึงตีอย่างนี้รู้ไหมรู้ว่าหวง จริงๆเดทก็รู้ว่าซื้อ 2,000 ทำไมถึงตีแค่ 2,000 เอง เพราะตีให้ไม่ขายแล้วแหละ ครับเก็บไว้นะรู้ว่ารักรู้ว่ารักรู้ว่าหวง รู้ว่าพี่ห่วงพระนะครับพี่เก็บไว้ นะ
ขอบคุณครับ
ได้ยินดีพี่เดินทางปลอดภัยไม่ต้องซีเรียสสู้ๆ ฝากไว้ในช่องฟิต